สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Grow a Garden นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะมาดู seed ลับนะครับผมนะฮะที่ไม่มีใครรู้เลยฮะนอกจากผมนะครับในหยอกเล่นนะครับผมไปเจอใน TikTok เหมือนกันนะครับผมก็เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะ <laughs> ก็ อันดับแรกนะที่น้องๆต้องมีนะครับนั่นก็คือเป็ดที่มันออกไข่ตัวนี้นะครับทุกคนนี่เป็ดตัวนี้นี่เห็นปะที่มันโผล่ออกมา <laughs> โอ้โห ต้นนี้ผมต้นยังใหญ่ทุกคนดูดิโอเคฮะพอมีเป็ดตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมนะฮะน้องๆก็ต้องรอให้มันฟักไข่ออกมานะครับนะพอมันฟักไข่ออกมาเสร็จแล้วน้องๆต้องมี hummingbird นะครับนะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับทุกคน นี่ฮะ วางไปเลย ซึ่งความสามารถของ hummingbird นะครับผมนะฮะมันจะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะทุกๆ58 วินะครับมันจะทำการ convert random ต้นที่สามารถเก็บได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมนะฮะแบบอารมณ์แบบพวกเห็ดพวกอะไรอย่างงี้นะครับนะเก็บแล้วหายเอาง่ายๆนะครับทุกคนมันก็จะทำการให้เป็นเมล็ดกลับมาเหมือนเดิมนะครับนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่า ทุกคนจะได้เมล็ดไข่นะฮะ seed ไข่นะครับอยู่ไหนวะ hummingbird หายไปไหนละ ในอยู่ตรงกลางต้นไม้ยักษ์ฮะ อีกประมาณ20วิฮะเดี๋ยวรอดูนี่ เนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บนึง10วิฮะ16วิ ซึ่งไอ้นกนี้นะครับมันก็จะทำการทำให้ต้นที่เราเก็บได้ครั้งเดียวกลายเป็นเมล็ดอีกครั้งนั่นเองนะซึ่งไข่ตัวนี้นะครับก็กลายเป็นเมล็ดได้นะครับผมนะเดี๋ยวรอดู อยู่ไหนละ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเดี๋ยวไปดูกัน ซึ่งเมล็ดนี้ไม่สามารถหาได้นะครับผมนะนอกจากใช้ไอ้ นกนี้เท่านั้นนะครับทุกคน อีกประมาณ2วิฮะ ไปไหนละ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่เห็นไหมมันเอาไข่ตรงนี้ไปนะครับนะมันจะเป็นต้นไข่นะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวดูกัน ต้นไข่เดี๋ยวมาดูดิเมล็ด seed นะครับนี่ไง golden egg seed นะครับผมนะทุกคนนี่ฮะเป็นเมล็ด ลับนั่นเองนะครับผมนะทุกคนไม่สามารถหาซื้อได้นะครับผมนะทุกคนดูดิเฮ้ย มันเป็นไปได้ด้วยเหรอวะโคตรเท่นะครับนะทุกคน <laughs> ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองมาปลูกดูนะครับนะทุกคนมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน โอเคปลูกเลยปรับเขาให้ครับแล้วก็ทำการ water รดน้ำให้มันครับไม่ต้องรดน้ำให้ปะพอปลูกปุ๊บก็กลายเป็นไข่เหมือนเดิมครับทุกคน <laughs> เพื่ออะไรวะ <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะทุกคนเห็นไหมก็เป็นประมาณนี้นะครับนะซึ่งการเก็บไข่ก็กลายเป็นแบบการเก็บเมล็ดนะครับทุกคนเห็นไหมได้มาอีกแล้วได้มาอีกแล้วทุกคนซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทำให้มันใหญ่ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองดูดิ มันทำให้มันใหญ่โดยใช้สปริงเกอร์ได้เปล่าวะผมลอง นี่ฮะได้มาอีกแล้ว ดูดิ เสียงเกมดังไปปะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองปักสปริงเกอร์ดูนะครับผมนะฮะดูว่าผม <laughs> มันจะได้ผลหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเอา master แล้วกันนะ โอเค แล้วก็ปลูกเลย มาดูกันนะครับ อุ้ย เหมือนจะได้ผลนะเนี่ยเฮ้ยเหมือนจะใหญ่ขึ้นจริง <laughs> เฮ้ยเหมือนใหญ่ขึ้นจริงทุกคน อุ้ยทำไปเล่นไปฮะใหญ่ขึ้นอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ Grandmaster ด้วยนะลองเสีย Grandmaster ระดับสุดโหดดูฮะ แล้วก็รอให้มัน เอาเมล็ดมาอีกรอบหนึ่ง มันเอามาให้ผมยัง ยังนะยัง อีกกี่วิ เฮ้ยพร้อมแล้วนี่หว่าเอ้าได้แล้วทุกคน <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยกูลองดูนะครับทุกคน ดูว่ามันจะ ใหญ่หรือเปล่าอะผมว่าน่าจะใหญ่นะจริงๆวางมาแล้วอยู่ไหนแล้ว เอ้าอ๋อยังไม่ได้วาง ใหญ่ขึ้นปะ ก็ไม่ใหญ่นะ <laughs> เออไม่ใหญ่วะ หรือไม่เกี่ยวฮะ เออ หรือว่ามันบั๊ก ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เออได้ประมาณนี้นะครับนะทุกคนก็สำหรับเมล็ด seed นะครับนะทุกคนไม่ใช่เมล็ด seed egg seed นะครับนะทุกคนก็เป็นเมล็ดลับนะครับที่ทำไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะถือว่าดูเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันนะครับนะ <laughs> โอเคก็ว่าสำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าพามาดูแบบฮาๆนิดหน่อยนะครับผมนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ Grow a Garden ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับนะทุกคนโอเคก่อนที่จะไปนะครับผมฝากสปอนเซอร์ก่อนละกันนะร้าน Nemo Shop นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงโหดๆโกงๆใน map Grow a Garden นะครับผมแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ยังมีบริการรับ gift game pass ทุก map ด้วยนะครับนะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye